ปลาแดกปลาซิวแก้ว ปลานิล ผักขี้เหล็ก <coughs> ผักขี้เหล็กต้นอยู่บ้านเลยค่ะเนี่ย มาค่ะ <coughs> แกงผักขี้เหล็ก สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าโอ้ยเสียงแหบคือเก่า <coughs> มื้อนี้สาวเดือนได้แกงผักขี้เหล็กจ้าพี่แกงผักขี้เหล็กใส่หนังค่ะ ใส่ภาพยนตร์พี่น้องละ หิวมาแตาบ้านเลยพี่น้องพี่ เอ้ย อัน หนังงัวค่ะพี่น้องสาวเดือนหิวมาแตาบ้าน แจ่วปลาแดกพี่น้อง แจ่วปลาแดก บ่แม่นแจ่วปลาแดกปลาแดกตอนซะดอกพี่ สาวเดือนเอาไว้นี่เด้อค่ะพี่ นะพี่ ว่า กินเป็นบ่บีบบักนาวใส่พี่น้องนี่ บีบบักนาวใส่สิจ้ะ มีลูกโดดจะกินได้บ่ได้ดอกจ้ะเอาใส่ไปจังสั่นล่ะ บ่มีหม่องวางเนาะค่ะเนาะเอาไว้ ป๊าดพี่น้องจ้า เอาคือเคียงจ้ะ หอม มีหอมมีกระเทียมกระเทียมอยู่ข้างหลังพี่น้อง <laughs> คือเก่าข่อยแหละพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ แกงผักขี้เหล็กผักขี้เหล็ก แก้ไขแก้หวัดสดหอนๆไปโอ้ย เอาหลายน้ำลายแตกหิวข้าวพร้อม กับข้าวเหนียว ตีบักง่าย ว่าสิได้กินพี่น้อง หลายอย่างแล้วเนาะ ผักขี้เหล็กนี่ลวกมาแล้วก็ใส่ฟิตอ่ะ เป็นแจ่วปลาแดกนะ กินข้างในพี่น้องฝนตก อากาศเย็นแล้วจ้ะเบื่อเบื่อจ้ะ ประเทศอันนี้ หนาว เบื่อครับ ต้มเนื้อจ้ะ มาพี่น้อง แกงไปเลยคนฮ้อน แกงใส่ต้นหอม แกงทอผักที่มีนะจ้ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บปลาแดก ปลาแดกปลาซิวแก้ว ปลานิล ผักขี้เหล็ก <coughs> ผักขี้เหล็กต้นอยู่บ้านเลยค่ะเนี่ย มาค่ะ <laughs> แกงผักขี้เหล็ก <laughs> แซ่บ อะไรมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ หยังก็บ่แซ่บเท่าอาหารบ้านเฮาดอกค่ะ หนัง กินในเฮือน บรรยากาศบ่เป็นใจพี่น้องเอ้ย ฝนตกแต่อันมื้อเช้าจะว่าฝนสิมาล่ะพี่น้อง หวาน แซ่บค่ะ ยำพริกเข้าไป แหดคอโลดค่ะ <coughs> ครับ ตำปลาแดก สีปลาแดก เลยถามสาวเดือน บ่ล้างแน่หอมว่าซั่น <laughs> เป็นคนมักกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ล้างบ่แกะเนี่ย มันสดๆ มันก็บ่ต้องแกะดอกค่ะ กินโลดจั่งซี้ แซ่บคือเก่า แซ่บแบบไผแบบมันค่ะ มา บ่ได้แกะปลาแดกยายมาแต่บ้าน ปลาแดกกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์มาเป็นไหเลยพี่น้อง บีบบักนาวใส่แบบ จ้ำมัน เบ้ย มาค่ะคำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวติดมือขนาด เจ็บบ่ได้กินค่ะ เกือบเน่า แต่ว่าเดินเอาแบบต้มมาแล้วนะจ๊ะ หนัง คำใหญ่ๆ ปลาแดกมัน ปลาซิวแก้ว ยายคูณเอาใส่กระปุกให้ เฒ่าแม่ กระเทียมพี่น้อง แจ่วปลาแดก กับปลาร้า ไล่ไข่ไล่หวัด ข้าวเที่ยงพี่น้อง มืดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในเฮือน ขมอมลอม แต่แพ้ท้องพี่น้อง ข้อยกินแกงผักขี้เหล็กนั่นล่ะ บอกข้อยเลยว่ามันแซ่บอยู่บ่ คือดำๆ เลย กินแซ่บปะปัญญาพี่น้องเอ้ย ตอนแพ้ท้อง จำปลาแดก ไม่บ่กินก็ขออภัยด้วยจ้ะปลาแดกดิบ ปลาแดกตอน <laughs> ไว้มักกับมากินแล้วจ้ะ รสข้าวมีไงวะ แกงลายอยู่อ่ะ เหนียวดี จำปลาแดก ไว้แกงเบิ่งพี่น้องเอ้ย หลายขั้นตอนโพด ช่วยต้มจืด มันสิเบิดแล้ว เวนกับข้าวข่อย อยู่เมืองนอกพี่น้องหากินหาอยู่ยากพี่น้อง ผักก็บ่ได้ไปซื้อหรอกค่ะ ไข่ พากันไข่ทั้งบาท <laughs> ลงเขาช่วยสิได้กินผักไทยพี่น้อง ชั่วโมง2 ชั่วโมง มันออกไปปากซอยได้กินเด้อพี่น้องคือบ้านเฮา มาเจอบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านครับ ไห้เอาพุ่นละพี่น้องเอ้ย หนาว ขนาดอากาศว่าหน้าร้อนเด้พี่น้อง ฝนตกเป็นอาทิตย์ แดกจิ้วแก้ว จ้ะ อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ซดน้ำก่อน ปลาแดกไหลลงไปเค็มมาพี่น้องเอ้ย เบื่อ เอาล่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บจ้ะ ซดแบบนี้ แก้ไข้แก้หวัด <laughs> ซดฮ้อนๆ แก้หนาวเนาะพี่น้องเนาะ กระเทาะกระเทียมหอมกินเข้าไปค่ะ ไล่ไข้ไล่หวัด <laughs> ปลาแดกเฒ่ายายก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาละพี่น้องจ๋า มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สาวเดือนอาจจะเป็นซึมๆเศร้าๆแหน่เด้อพี่น้อง เป็นหวัด หายใจบ่ออก เมื่อคืนก็บ่ได้นอนค่ะ หายใจบ่ออก ขี้มูกตันดังพี่น้อง <laughs> แต่ก็อยากเฮ็ดคลิปค่ะ อยากเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเนาะ มันเหงาแหมจ้ะ หาแนวเฮ็ดแนวอยู่ไปกับพี่น้องจ้ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็บ่ได้สำบงสำบาย หาอยู่หากินง่ายคือเมืองไทยเฮาเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจที่ให้สาวเดือนจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ